สวัสดีจ้า แม่แอนวิถีบ้านนามาแล้วจ้ามื้อนี้แม่แอนสิพามาตัดแต่งกิ่งต้นบักม่วงเนาะจ้า ต้นบักม่วงต้นนี้คือต้นบักม่วงอกล่องเนาะจ้า เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะค่ะบ่ได้ซื้อมาเป็นการเกิดจากเมล็ดเนาะค่ะ ตรงของเพิ่นตอนนี้สูงท่วมบ้าน เป็นสองเท่าแล้วจ้า คือเพิ่นเกิดไอ้เฮากินเม็ดแล้วเฮาก็ทิ้งเม็ดไว้เนาะเฮาก็เลยเพิ่นก็เลยเกิด ต้นไม้ใหญ่อยู่ติดบ้านมันก็บ่ดีเนาะจ้ะมันเป็นมันจะเกิดความอันตรายได้ แล้วที่นี่ก็เลยว่าจะตัดลงเนาะค่ะ ตัดลงแต่ว่าการตัดนี่ เฮาก็ต้อง ค่อยๆเล็มก่อนเนาะจ้ะ เพิ่นจะค่อยๆเล็มยอดออกทีละกิ่งทีละกิ่งก่อนค่ะเฮาสิตัดทีเดียวบ่ได้เนาะจ้ะมันจะเกิดหามันเกิดอันตรายเสียหายได้เนาะค่ะเพราะว่าความสูงความใหญ่ของเพิ่นหลายเนาะจ้ะ เฮาก็จะค่อยๆเล็ม ก้านออกไปเรื่อยๆแบบนี้แหละจ้ะ เฮาก็จะตัดตัดให้มันสั้นเนาะค่ะแล้วก็จะให้เพิ่นปลูกยอดใหม่ล่ะจั่งสิทาบกิ่งเนาะค่ะ ตอนนี้กำลังเล็มเล็มข้างบนอยู่ค่ะเล็มยอด กำลังเล็มยอดจากข้างบน มีทั้งหมดสี่ต้นเนาะจ้ะ แย่งกันเกิดตรงนี้สี่ต้น ตอนนี้กำลังเล็มเล็มจากเล็มกิ่งนี่จากตัวนี้แล้วก็เล็มจาก เพิ่นเป็นผู้เชี่ยวชาญเนาะ ถ้าคนเฮาธรรมดาก็สิฟันไปทีละต้นบ่ค่ะอันนี้เพิ่นฟัน ทีละยอดเพิ่นไล่ไล่กิ่งไล่กิ่งไปเรื่อยๆ ทุกต้นเลยค่ะสามต้นพร้อมกันสี่ต้นที่สี่ต้นน้อยเนาะ สามต้นพร้อมกันเพิ่นจะปีนไปตัวนั้นปีนไปตัวนี้แบบนี้แหละจ้ะ ผู้ชำนาญการ อันอาจจะมืดนิดนึงนะคะเพราะมันเป็นช่วงค่ำ เพราะว่าคันเราเฮ็ดยามเว็นมันก็ร้อนแดดเนาะจ้ะ ต้นไม้เนี่ยติดหลังคาบ้านเลยเนาะค่ะนี่บ้านอยู่ตรงนี้มันติดหลังคาบ้านเฮาก็เลย ค่อยๆจะเอาออกค่ะเพราะว่าตอนแรกก็บ่สูงปานนี้เนาะบ่คิดว่ามันสิสูงแบบนี้ เหมือนต้นไม้มันหลายต้นเนาะค่ะมันแย่งกันเอาแสง ต่างทุกต้นก็ต่างแย่งแย่งเอาแสงทุกต้นก็อยากสูง ก็เลยกลายเป็นว่าสูงท่วมบ้าน แต่ทีนี้ถ้าถ้า เกิดพายุเกิดหยังมา มันสิเกิดความเสียหายต่อบ้านได้เนาะจ้ะเฮาก็ต้องเอาออกก่อน และ แล้วปีนี้เพิ่นก็บ่ค่อยออกลูกเนาะจ้ะมันอาจจะเป็นที่แบบ ใบมันจะหนาเกินไปใบหลายเนาะเขาเอิ้นว่าทำสาวเนาะค่ะทำสาวให้ต้นไม้ก่อน ก็จะเอาออกหมดเลยล่ะค่ะเอาออกหมดเพราะว่า จะจะให้เพิ่นปลงใหม่แล้วเฮาก็สิทาบกิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวนี้กำลังตัดยอดยอดสุดเลยค่ะนี่ยอดบนสุดแล้ว นี่เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลนะคะเป็นความสามารถเฉพาะบุคคลไม่สามารถเลียนแบบได้เด้อจ้า เหตุผลที่เพิ่นบ่ใส่เสื้อก็คือ ไอ้ ป้องกันการเกาะเกี่ยวของต้นไม้เนาะจ้ะ อันนี้มันเป็น ความถนัดของเพิ่นเนาะ รองเท้าบ่ใส่เสื้อบ่ใส่ค่ะ เป็นความถนัดและเป็นความสามารถส่วนบุคคลเด้อจ้า บ่แม่นว่าทุกคนสิเฮ็ดได้เนาะความสามารถของเพิ่นอีหลียอมรับเพิ่นเลย นี่ค่ะก็ตอนนี้กำลังเล็มยอดสุดแล้วค่ะ เล็มยอดสุด เสียดายแดดมันบ่พอเนาะจ้ะเพิ่นมาเพิ่นมาตัดช่วงค่ำเพิ่นว่าเพิ่นมันจั่งบ่แดดเพิ่นมาช่วงค่ำเนาะจ้ะ ถ้ามาช่วงกลางเว็นนี่จะเห็น สิได้เห็นชัดเจนกว่านี้อยู่ จักสิปรับแสงใส่จั่งใด นี่ค่ะเล็มยอดบนเล็มจากต้นนั่นกระโดดมาใส่ต้นนี้เด้อจ้ะนี่กระโดดมาใส่ต้นที่สองกระโดดมาใส่ต้นที่สามกระโดดกลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะ คือไล่ไปเรื่อยๆนะคะไล่ยอดมาเรื่อยๆไล่ยอดไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ สูงกว่าบ้านจะสองเท่าแล้วค่ะตอนนี้มัน ถ้าเกิดพายุเกิดลมมามันจะเกิดความอันตรายเนาะ เหมือนละค่ะตัวนี้เอาตัวนี้เอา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 ส่วนส่วนกิ่งมันลงแบบนี้ค่ะเพราะว่าเอาเอาเอาตรงใบยอดมันลงแล้ว เนี่ยค่ะ ถ้าเขาตัดต้นทีเดียวเนาะมัน มันมันกำหนดทิศทาง มันยาวไหมค่ะมันก็เลยบ่ย้านมันล้มใส่บ้าน ก็เลยค่อยๆตรงเล็มออกแบบนี้แหละจ้ะค่อยๆเล็ม เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลนะจ๊ะ ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ อันนี้เราต้องเราต้องให้ผู้ชำนาญการเนาะค่ะมาเฮ็ดเพราะว่าเฮา ไม้เนี่ยบางครั้งมันก็ดีดเนาะจ้ะไม้ดีดก็คือไม้มันมันแตกนะคะมันสีกนั่นแหละค่ะมันดีดคนมันเห็นคนตกต้นไม้แบบนั้นล่ะอันนี้เขาเจ้าคล่องเนาะจ้ะเขาเจ้าเชี่ยวชาญเขาเจ้ารู้ว่าต้องเฮ็ดแบบนี้นะ ตัดแล้วก็ยันลงเนาะจ้ะ นี่กิ่งเหลือกิ่งนี้แล้วก็เพิ่นก็ตัดตัดตัดแล้วเพิ่นก็ เขย่าเขย่าแล้วเพิ่นก็สิ หาหาทีมให้มั่นคงก่อนนะจ๊ะก่อนสิจับอันต่อไป ข้ามมาต้นนี้อีกเลยจ้ะ จะบ่ลงไปทีเดียวนะคะข้ามไปสามต้นขยับไปขยับมา เป็นความสามารถเฉพาะตัวเนาะจ้ะ ห้ามลอกเลียนแบบ นี่ค่ะ จากต้นนี้ก็จะไปต้นนั้นต่อค่ะ แล้วก็ฟันต้นนั้น แล้วก็กลับมาต้นนี้ จะบ่เอาทีละต้นเนาะค่ะ สามต้นนี่คือสลับกันไปสลับกันมา เอา เอาให้มันลงไปพร้อมกันเลย เพราะว่าถ้าเอาต้นใดต้นหนึ่งลงก่อนนี่ มันจะบ่มีหม่องพิงเนาะค่ะ นี่ เล็มทั้งต้นหมดแล้วเนาะจ้า ต่อไปก็สิมาตัด เริ่ม เริ่มเอาเลื่อยมาเลื่อยออกเนาะค่ะ กิ่งใหญ่ก็จะเริ่มใส่เลื่อยเนาะค่ะ บัดนี้ ใส่เลื่อยปาดออกค่ะ ค่อยๆปาดออกทีละท่อนเนาะจ้ะ นั่นเห็น ขนาดเนี่ยท่อนน้อยๆนะคะ ยังหล่นใส่หลังคาบ้านเลยอะ นี่นะจ้ะ ดีว่ามันเป็นแค่ครัวเนาะค่ะ เป็นครัวหนึ่งเขา นี่จ้ะ ต้องค่อยๆเฮ็ดออกแบบนี้ล่ะจ้า ถ้าเฮ็ดปั๊มลง ลงทีเดียวเดี๋ยวมันอันตรายเนาะค่ะ ต้องค่อยๆเฮ็ดลง นี่ผู้ชำนาญการเนาะจ้ะ ตัดลงทีละท่อนทีละท่อนแบบนี้แหละค่ะ ค่อยๆตัดไป ค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆ นี่จ้ะ เล็ม เล็มออกไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆเล็มออกไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ แล้วก็จะมาต้นข้างๆกันนี่ค่ะ จะบ่ จะบ่เอาต้นเดียวให้มันแล้วมันเถอะ เพราะว่าถ้าเอาต้นเดียวแล้ว คือ คือบอกให้ฟังแต่ที่แรก ถ้าเอาต้นเดียวแล้วนี่ คือ คือจะบ่มีต้นพิงนะคะ เราต้องค่อยๆ ทั้งสามต้นเนี่ยสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้แหละจ้ะ มีสามต้นเนาะ ต้นหนึ่ง ต้นสอง ต้นสาม ต้นที่สี่มันต้นน้อย กับมันก็บ่ใช่ปัญหาต้นน้อย เอาต้นใหญ่สามต้นนี้ลงก่อน ตัด ค่อยๆตัดแบบนี้แหละค่ะ เล็มออกเรื่อยๆเนาะจ้ะ อันดับต่อไป อันนี้ อันนี้กิ่ง อันนี้ไม้ใหญ่เนาะค่ะ สิเอาต้นใหญ่มาลง ต้องเอา ต้องเอาอันเชือกนะคะ เชือกมามัด มัดแล้วก็ดึงผูกไว้เนาะค่ะ เพราะว่าเราสิกำหนดทิศทางว่าให้มาทางนี้เนาะจ้ะ ก็จะปาดหน้าก่อนเนาะค่ะ ปาดทางหน้าก่อน แล้วก็จะไปปาดทางหลัง อันนี้คือกำหนดทิศทางเนาะค่ะ ว่าให้มาทางนี้ เดี๋ยวจะเบิ่งมันสิมาตามทิศทางที่กำหนดบ่ โอเคค่ะ มาตามทิศทางที่กำหนด แล้วทีนี้ก็จะลงมาตัดข้างล่างเนาะจ้ะ ตัดข้างล่าง ก็ยังก็ใส่อันนี้กำหนดทิศ ใส่เสือกดึงคือเก่าละจ้ะ มัดไว้ให้มาทิศทางนี้นะ อันนี้คือมืออาชีพเพิ่นเฮ็ดเนาะ อันนี้เราจะตัดออกนะคะ เอาไว้สำหรับให้เพิ่นเกิดกิ่งใหม่เนาะค่ะ ว่าจะทาบกิ่ง นี่แหละค่ะ ผลงานมื้อนี้การทำสาวต้นมะม่วงนะจ้า ขอบคุณที่มารับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่แอนกะสิขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะจ้า คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ค่ะ แม่แอนสิพาไปเที่ยวสวนไหนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ